สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนจากทั่วโลกถึงเลือกมาเที่ยว หรือบางทีก็ถึงขั้นย้ายมาอยู่เมืองไทยเลย
ค่ะคำถามนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เรามีข้อมูลจากเว็บบอร์ดออนไลน์ Reddit ห้อง Thailand Tourism ที่คนมาเที่ยว คนเคยอยู่ เขามาแชร์ประสบการณ์กันตรงๆเลย
อืเป็นข้อมูลจากผู้มีประสบการณ์จริงเลยนะคะ
ครับ เราเลยอยากจะมาคุยกัน มาเจาะลึกกันดูว่าอะไรคือเสน่ห์จริง ๆ ของไทย ในมุมมองของพวกเขานะครับ
ค่ะ จากที่รวบรวมความเห็นมานะคะ ก็พอจะเห็นภาพชัดขึ้น ว่ามันมีปัจจัยหลักๆ ไม่กี่อย่างที่แบบถูกพูดถึงซ้ำๆกันบ่อยมาก
โห งั้นเริ่มเลยดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าอย่างแรกเลยที่กระแทกใจหลาย ๆ คนก็คือสิ่งที่สัมผัสได้ง่าย ๆ เลย
ประสาทสัมผัสใช่ไหมคะ
ครับครับพวกธรรมชาติสวย ๆ ทะเล ชายหาด ภูเขา บางคนก็เจาะจงมาดูสัตว์ป่าเลยก็มี
ใช่ค่ะ เรื่องธรรมชาติกับอาหารนี่มาแรงจริง ๆ นะคะ อาหารนี่คือดาวเด่นเลย อร่อย ราคาเข้าถึงง่าย
สตรีทฟู้ดนี่สุดยอดแล้วก็ผลไม้สดๆที่เขาบอกว่าแบบอื้อหือหากินที่บ้านเขาไม่ได้ง่าย
จริงค่ะ อย่างมังคุดมะยงชิดนี่หลายคนว้าวมาก เพราะมันสดแล้วก็ถูกกว่าบ้านเขาเยอะมากจริง
นอกเหนือจากเรื่องกินเรื่องเที่ยวชมธรรมชาติแล้ว มีอะไรอีกครับที่เกี่ยวกับประสาทสัมผัสวัฒนธรรมอะไรพวกนี้
ๆ ก็มีค่ะ เรื่องวัดวาอารามที่สวยงามนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง แล้วก็มีกิจกรรมเฉพาะทางมากขึ้นไปอีก อย่างบางคนตั้งใจมาเรียนมวยไทยเลย
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ค่ะ หรือบางคนมาเพื่อซักกับศิลปินที่ชอบ แบบเจาะจงตัวศิลปินเลยก็มีเหมือนกันค่ะ
โห แสดงว่ามันไม่ใช่แค่ภาพรวมสวยๆแล้ว แต่เป็นประสบการณ์ที่แบบลึกไปถึงเรื่องส่วนตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมีคนนึงพูดน่าสนใจเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกับประเทศเขาเลย
ขั้วตรงข้าม อันนี้น่าสนใจครับ มันสะท้อนอะไรได้บ้าง
มันน่าจะสะท้อนความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆค่ะ ทั้งบรรยากาศ สีสัน หรือแม้แต่วิถีชีวิตที่ทำให้รู้สึกเหมือนได้หลุดจากความคุ้นเคยเดิม
ครับผม ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงไปอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลย คือเรื่องความคุ้มค่าใช่ไหมครับ
ๆ Bang for buck นี่ถูกพูดถึงเยอะมาก
เห็นเทียบกับยุโรปกันเยอะเลยนะครับ ว่าแบบตั๋วเครื่องบินมาไทยอาจจะแพงหน่อย แต่พอมาถึงแล้วเนี่ย โอ้โห
ใช่ค่ะ พอมาถึงแล้วค่าครองชีพ ค่าที่พัก ค่าอาหาร มันทำให้เที่ยวได้นานขึ้นเยอะเลย
จากที่จะไปยุโรปได้แค่อาทิตย์เดียว มาไทยอาจจะอยู่ได้เป็นเดือนอะไรแบบนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ ความคุ้มค่าตรงนี้แหละค่ะ ที่มันเปิดโอกาสให้คนหลายกลุ่มเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่แค่ backpacker วัยรุ่น
มีกลุ่มไหนอีกบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่นักศึกษา ครอบครัว หรือแม้แต่คนที่อยากลองมาอยู่ยาวๆค่ะ อย่างมาทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อครับครับ
หรือบางคนก็ใช้ภาษาเฉพาะทางอื่นๆ อย่างภาษาสวีเดนมาทำงานที่นี่ก็มีค่ะ
บวกกับความสะดวกสบายเรื่องอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ อย่างการเดินทางความปลอดภัย
ใช่ค่ะ กรุงเทพเป็นศูนย์กลางเดินทางต่อไปประเทศอื่นในอาเซียนได้ง่าย แล้วก็ความรู้สึกปลอดภัยที่หลายคน โดยเฉพาะผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวก็รู้สึกว่า เออ มันโอเค มันปลอดภัย
โห ครบเลยนะครับ ทั้งสวยงาม จับต้องได้ คุ้มค่า สะดวก ปลอดภัย แต่เหมือนจะมีอีกมิติหนึ่งที่ลึกกว่านั้น คือเรื่องความผูกพันส่วนตัว
ใช่ค่ะ เรื่องผู้คนกับไลฟ์สไตล์
ครับ เห็นพูดถึงคนไทยเยอะมาก
อันนี้เป็นจุดเด่นมาก ๆ เลยค่ะ คนไทยน่ารัก เป็นมิตร มีน้ำใจ สิ่งนี้สร้างความประทับใจได้เยอะจริง
มีตัวอย่างไหมครับ แบบว่าประสบการณ์เกี่ยวกับคน
ๆ ก็มีตั้งแต่เรื่องง่าย ๆ อย่างได้รับความช่วยเหลือเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ บางคนมาเที่ยวแล้วเจอเพื่อนใหม่ที่ดีมากๆ หรือมาเยี่ยมครอบครัว หรือบางคนถึงกับมาเจอคู่ครองที่นี่เลยก็มีค่ะ
โห จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ส่วนเรื่องไลฟ์สไตล์นี่คำว่าชิลนี่ได้ยินบ่อยมาก
ชิลๆ สบาย
ใช่ค่ะ แล้วก็แนวคิดไม่เป็นไร เนี่ยสะท้อนจังหวะชีวิตที่อาจจะผ่อนคลายกว่า ไม่เคร่งเครียดเท่าตะวันตก
ๆ คำว่าไม่เป็นไดนี่น่าสนใจนะครับ มันมีสองด้านเลยไหมครับ คือด้านดีก็คือความยืดหยุ่นอิสระ
ใช่ค่ะ แต่คนที่อยู่นานๆ ก็อาจจะเห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน ว่าบางทีมันก็อาจจะหย่อนไปบ้างในบางเรื่อง
ความเครียดหรือหาความรู้สึกอิสระ
ถูกต้องค่ะ บางคนถึงก็บอกว่าการได้มาเป็นครูที่นี่ คือแบบประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตเลย
หรือบางคนก็ชอบที่กัญชาถูกกฎหมายก็มีพูดถึงเหมือนกัน
ก็มีส่วนนั้นด้วยค่ะ แต่พอนานๆไปพอมาอยู่จริง ๆ สัมผัสจริง ๆ ก็จะเริ่มเห็นจุดที่อยากให้พัฒนาขึ้นเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกัน มีประเด็นไหนที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ บ้างครับสำหรับข้อเสนอแนะ
ที่เจอบ่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องการคมนาคมขนส่งค่ะ โดยเฉพาะบนเกาะต่างๆ ที่ค่าบริการอาจจะไม่ค่อยแน่นอน
อ๋อครับ เข้าใจได้
หรือการเดินทางในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ บางทีก็ยังลำบาก แล้วก็มีปัญหามลพิษ
ใช่เลย เรื่องฝุ่นควันทางเหนือนี่เป็นประเด็นใหญ่ช่วงนั้นเลยนะครับ
ค่ะ หรือมลพิษทางทะเล การใช้พลาสติกเยอะมากๆ หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างสภาพทางเท้าในกรุงเทพที่บางคนก็บอกว่าเดินยากจริง
ซึ่งข้อเสนอแนะพวกเนี้ยจริง ๆ ก็สะท้อนสิ่งที่เขาก็ให้ความสำคัญนะครับ อย่างเรื่องความสะอาด ความสะดวก สิ่งแวดล้อม
ๆ ใช่ค่ะ แสดงว่าเขาก็ผูกพันแล้วก็อยากเห็นประเทศไทยดีขึ้นในเรื่องเหล่านี้ด้วย
สรุปแล้วเสน่ห์ของไทยในสายตาชาวต่างชาติ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ทั้งธรรมชาติ อาหาร วัฒนธรรมที่จับต้องได้
ครับ แล้วก็มีความคุ้มค่าที่ทำให้เข้าถึงง่าย ผู้คนที่เป็นมิตร แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เป็นอิสระ
ใช่ค่ะ ปัจจัยเหล่านี้มันผสมกันพอดีมากๆ แต่ก็น่าชวนคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือจากองค์ประกอบที่ชัดๆ พวกนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ที่มันจับต้องยากกว่านี้หรือเปล่า
อืม หมายถึงอะไรครับ
อาจจะเป็นเหมือนบรรยากาศโดยรวม หรือความรู้สึกพิเศษบางอย่าง ที่ทำให้คนรู้สึกอยากกลับมาซ้ำๆหรือถึงขั้นย้ายมาอยู่เลย
อ๋อ อย่างที่บางคนบอกว่าเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือรู้สึกอิสระอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะใช่ อะไรคือสิ่งนั้นกันแน่ที่มันสร้างความรู้สึกแบบนั้นขึ้นมา อันนี้น่าคิดต่อ